สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาในรูปแบบใหม่นะครับมาในรูปแบบของการสปอยครั้งแรกนะครับของติดหนึบข่าวดังนะครับหลายๆครั้งนะครับ คนก็จะเห็นการสปอยหนัง วันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับ มาชมการสปอยข่าวครับผมวันนี้เรามาเจอกันที่นะครับรูปที่แม่ค้ากำลังขับรถแป้นๆไปเลยนะครับรถซาเล้งที่มีแสงสีเสียงวิบวับวิบวับโอ้โหมาทำอะไรกันล่ะครับ ตอนนี้นะครับโอ้โหตอนนี้ก็แม่ค้าคนนี้นะครับ ก็กำลังขับรถมานะครับ ก็เป็นซาเล้งนะครับ เขียนป้ายสลึมสลือมาเนาะนะครับป้ายนี้ก็ยังไม่ค่อยชัดเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเป็นป้ายอะไรนะครับเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับที่ร้านโอ้โหเฉลยกันเลยกันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นนะครับแล้วลูกชิ้นวันนี้โอ้โห ไม่ใช่ลูกชิ้นธรรมดาครับทุกท่านนะครับเป็นลูกชิ้นไม้ละแสนโอ้โห ได้ยินชื่อไม้ละแสนแล้วก็ตกใจกัน เป็นยังไงกันล่ะครับ ลูกชิ้นไม้ละแสนคนอะไรมาจากไหนกันล่ะครับ โอ้โห มาต่อแถวต่อคิวกันยาวเหยียดเลยแบบนี้ โอ้โหขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ขายไม่หวาดไม่ไหวนะครับ ลูกชิ้นไม้ละแสน โอ้โห หลายๆคนนะครับ ก็จะสงสัยว่าเอ๊ะไม้ละแสนเนี่ยมันคือยังไง แม่ค้าคนนี้บอกว่าเป็นแค่กุศโลบายกันนั่นเองนะครับ ก็เป็นลูกชิ้นไม้ละ10ของเรานี่เองนะครับ แต่เนื่องจากเป็นกุศโลบายเพื่อให้จุดเด่นนะครับ ก็จะมีแสงสีวิบวับนะครับตามรถนะครับ เป็นแม่ค้าที่วันนี้เขาอยู่อยุธยานะครับ อยู่อยุธยาขายลูกชิ้นนี่โอ้โหบอกเลยนะครับว่าที่ขายดิบขายดีแบบนี้นะครับ ก็คงหนีไม่พ้นน้ำจิ้มรสเด็ดแล้วก็ลูกชิ้นที่มีคุณภาพ จัดเต็มเลยนะครับ คนก็เลยไหลมาเทมาเลยนะจ๊ะโอ้โหว่าแล้วนะครับ แล้วเวลาการขายของแม่ค้าคนนี้นะครับขายเวลาประมาณบ่าย 2 โมงเย็นถึงประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ สุดอึ้งที่สุดนะครับ หลายคนต่อคิวกันยาวเหยียดมาทั้งต่างจังหวัดก็มีนะครับ มาจองกันล่วงหน้าไม่ได้นะจ๊ะว่างั้นนะครับ ก็จะต้องมาซื้อที่หน้างานกันเลยนะจ๊ะที่ร้านนะครับ สุดอึ้งประทึงงังกันเลยทีเดียวนะครับ ยอดขายต่อวันนะ7,000 ไม้ถึง 10,000 ไม้ โอ้ซื้อ 10 ไม้แถม 1 ไม้นะครับ โอ้ถ้า 10 ไม้นี่ก็โอ้โห1 ล้านเลยนะก็แถม 1 ไม้ก็ 11 ล้านนะครับโอ้โหไม้ละแสนว่างั้นนะครับโอ้เป็นลูกชิ้นแม่ค้าที่รวยเลยสุดเฮงกันเลยทีเดียวนะครับอย่าลืมมาอุดหนุนกันเลยละกันนะครับ อยู่ที่อยุธยานะครับแม่ค้าขายลูกชิ้นไม้ละแสนมีวับมีวับมีวับเปิ่นว่านะครับโอ้เอาละก็หลังใจช่วยสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกในการสปอยนะครับเป็นสปอยข่าวนะจ๊ะไม่ใช่สปอยหนังเหมือนทั่วๆไป นะครับ แล้วมาดูบรรยากาศในล่าสุดแล้วกันนะครับ ก่อนจะลงจากคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราก็จะมาสปอยกันใหม่นะครับ เป็นคลิปแรกในการฝึกการสปอยโอ้โห ดูแล้วอยากจะไปกินด้วยท้องร้องจอกๆแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวมีโอกาสจะแวะไปนะจ๊ะแม่ค้าลูกชิ้นไม้ละแสนที่อยุธยาว่างั้นแล้วก็อย่าลืมติดตามกำลังใจให้ติดหนึบข่าวดังในรูปแบบใหม่ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ นะครับคลิปนี้เนาะขอสปอยจบไว้เพียงแค่นี้ จบท้ายด้วยภาพหวานๆสวยๆของลูกชิ้นไม้ละแสน